ถ้าหากชื่นชอบเราหรืออยากจะช่วยสนับสนุนเรานะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะช่วยเลี้ยงน้ำ Level ไฟนะครับ หรือช่วยสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟให้กับ Level ไฟได้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่ไม่สะดวกในการสมัครสมาชิกช่องเนี่ย ก็ช่วยเรานะครับ กดไลค์คลิปได้นะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ก็จะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นคลิปเราได้มากขึ้นนะครับ จะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาในไลฟ์เรามากขึ้นด้วยนะครับผมยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ อย่าลืมกันนะ
อ่ะมาคอนเทนต์หลักของเราในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครนะครับเป็นกราดอนกราดอนตัวแปดดาวก็จะเป็นตัวนี้เลยแต่ตอนนี้คือยังไม่ได้ทำนะครับตัวละครมันยังอยู่ห้าดาวแต่เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อแพ็คเพิ่มเติมแล้วก็เล่นมันให้มันเป็นแปดดาวไปเลยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าหลังจากที่มันขึ้นแปดดาวแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะฮะมันจะเก่งมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ได้อะไรมาเพิ่มเติมสำหรับตัวละครตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะไปที่แพ็คเติมเงินก่อนเลยละกันนะครับจะมีหลักๆทั้งหมดสี่แพ็คด้วยกันที่ผมจะซื้อก็จะเป็นแพ็คตั้งแต่ สามจุดเก้าเก้า ไปจนถึง สิบสี่จุดเก้าเก้า เนาะก็สี่แพ็คนี้เดี๋ยวก็กดไปเลยละกันนะครับผม อ่ะโอเค ตรงนี้ถ้ารวมยอดเงินทั้งหมดเบ็ดเสร็จที่ซื้อไปทั้งหมดสี่แพ็คเนี่ยก็จะอยู่ที่สามสิบสองดอลลาร์นะ สามสิบสองดอลลาร์อ่ะกดซื้อไปให้หมด แล้วก็แพ็คสุดท้ายไป จะได้มาสี่ตัวพอดีนะครับสำหรับตรงนี้เนาะก็ถือว่าโอเคคุ้มละ สำหรับตัวกาดอนใจจริงอ่ะก็อยากจะซื้อไอตัวเก้าสิบเก้าดอลลาร์นะอยากได้กำไรมาด้วยแต่เนื่องจากว่างบประมาณมันไม่พอถ้าจะซื้อแพ็คนี้เนี่ยก็อาจจะต้องแบบรอไปสัปดาห์หน้าเลยแต่อาจจะรอไปสัปดาห์หน้ามานานเกินไปเว้ยก็เอาตรงนี้ไปก่อนเลยละกันนะฮะที่เหลือก็ไม่มีอะไรละอ่ะปิดไปเดี๋ยวเราก็จะไปจัดการในเรื่องของกราดอนเลยละกัน มาครับตัวละครกราดอน ตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มอัพดาวแต่ก่อนจะไปเริ่มอัพดาวเนี่ยเราอาจจะต้องมาดูก่อนว่ากราดอนที่เราเปิดมาทั้งหมดมีนิสัยอะไรที่น่าสนใจบ้างเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเราได้เป็นนิสัยของจอลลี่อยู่ซึ่งมันก็บวก speed แต่ก็ลด special attack ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่ใจจริงอ่ะอยากได้เป็นตัวที่บวก พี เอ ที เค มากกว่าแล้วก็ลบเป็น Special Attack มากกว่าอย่างอาดาบัสนะที่สนใจนะครับหลักๆก็น่าจะเป็นอันนี้อันเดียวเดี๋ยวจะดูก่อนละกันว่ามีตัวไหนที่เป็นอานาบัสไหม ขอเปลี่ยนนิสัยก่อนเลยละกัน เหมือนจะไม่มีเลยนะ ไม่มีอันที่ตรงสายด้วยแล้วแถมมีจอรี่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งด้วย อ่ะ ตรงนี้เป็นบวก speed ลบ def ตรงนี้เป็นนิสัยกึ่งกึ่งตรงนี้เป็นลบ special attack เพิ่ม special def ตัวเพิ่ม special def เนี่ยถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แต่ว่าพูดตามตรงว่าเราก็ไม่ได้อยากได้มากขนาดนั้น ก็กินไปเลยแล้วกันไป อ่ะ อัพดาวไปเลยนะ ขึ้นเป็นหกดาว แล้วก็กินไปอีกสองตัว อ่ะโอเคเจ็ดดาว แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นแปดดาวก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น shard ไปแปดสิบชิ้นเลยนะครับ สร้างขึ้นไปอีกตัวหนึ่งได้นิสัยเป็นอะไร ได้เป็นจอห์นนี่อีกแล้วเหรอ What the fuck <laughs> กาดอนทำไมกาดอนมันหาจอรี่ง่ายจังเลยวะ เอ้ยถ้ามันอยากจะให้งานขนาดนี้ก็เอาเลยทางนั้นไปขึ้นแปดดาวเลยแล้วกัน อ่ะ ขึ้นมาเป็นแปดดาวแล้วพลังเพิ่มมาก็ค่อนข้างเยอะอยู่โดยประมาณเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่เราได้ทำไปมันเพิ่มจากอะไรบ้าง ตั้งแต่หกดาวนะ ได้ในเรื่องของพลังป้องกันมาอย่างละ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนเจ็ดดาวได้กันคิ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตอนแปดดาวเนี่ยได้ เอช พี เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าทำให้ตัวเนี่ยถึกเยอะขึ้นมากๆ แถมนอกจากนี้เองเนี่ยยังบวก skill เพิ่มเติมมาในเรื่องของการลด damage ที่ได้รับลงนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ skill นี้ก็ถ้าอัพเลเวลเพิ่มขึ้นไปมันก็จะเพิ่มขึ้นอีก เพราะฉะนั้นก็กดอัพไปเลยอ่ะโอเคเรียบร้อยขึ้นมาเป็น หกสิบสี่ นะครับหกสิบสี่ เนี่ยก็ได้รับ damage ที่ได้รับลดลงอีก สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มมาประมาณ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่าพลังเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆ ก่อนหน้านี้จำไม่ได้ว่าพลังมันเท่าไหร่นะ แต่ขึ้นมา เจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็ใกล้ๆกับฮัสซัมและไม่นานเท่าไหร่ละ ต่างกันแค่ดาว อ่ะโอเค แล้วก็ที่เหลือเนี่ยสิ่งที่ได้รับมาเพิ่มเติมก็คือตอนตัวละคร แปด ดาวเนี่ยมันจะได้ปลดล็อกในเรื่องของ passive เพิ่มเติมด้วยนะครับ จะทำให้ตัวของ Earthquake เนี่ย damage แรงขึ้นครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ไม่ใช่ครึ่งเนี่ยเรียกว่าเท่าตัวเลยละกัน จากเดิมเนี่ย สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อการติดเอฟเฟกต์ Earthquake หนึ่งครั้งนะครับ เวลามันจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นนะนะ กลายเป็น ยี่สิบเก้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มมาเกือบสองเท่าเลย แล้วนอกจากนี้เองเนี่ยศัตรูที่โดน skill นี้เข้าไปเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติดตาบอดนะครับ ตาบอดเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยจะตีเราแทบจะไม่โดนเลยเนาะ ก็ถือว่าช่วยได้อีกค่อนข้างเยอะ ก็ประมาณนี้สำหรับกาดอน แปด ดาว แต่เดี๋ยวเราก็จะเอาไปลองทดสอบดูเลยละกันนะครับว่าหลังจากที่มันขึ้นมาเป็น แปด ดาวแล้วเนี่ยมันจะแบกทีมได้มากน้อยแค่ไหน ในเรื่องของพลังป้องกันก็ไม่ได้แย่มากนะ พี เดฟ หมื่นเก้าพัน เยอะกว่าฮัสซัมอีก เยอะกว่าลูเกียอีก คือตอนนี้น่าจะเยอะกว่าทุกตัวแล้วนะ เอาเป็นว่าน่าจะยืนแถวหน้าได้ค่อนข้างสบายอยู่ในระดับหนึ่งเลย เพราะเลือดมันเองก็เยอะมาก สองแสนสองแล้วอะเออเลือดมันก็เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวผมจะลองเอามันไปยืนแถวหน้าเลยแล้วกัน จะไม่ได้ไม่ต้องเอาไปหลบแถวหลังละ เดี๋ยวก็เริ่มเป็นไปที่ arena ก่อนเลย arena ร่วงลงมาอันดับสิบสี่แล้ว ตรงนี้เองก็จัดทับไว้ประมาณนี้ เอาลูเกียไปไว้หลังนะครับ ไป เดี๋ยวตี คนนี้เลยพลังสามแสนเก้าซึ่งต่างกันแค่นิดหน่อยนะครับ ต่างกันแค่นิดหน่อย ไปลุย พี่ชอบจูใครไหมอ่านแล้วเลจิกิกันลูกรักพี่ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ ไปได้ความรู้ผิดๆมาจากไหนเรา อ่ะ เปิดมาก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะ ตีแรงขึ้นไหมแปดหมื่นก็ถือว่าแรงขึ้นค่อนข้างเยอะอยู่นะ แล้วก็ถึกขึ้นเยอะมากๆเลย เพราะเท่าที่ดูเนี่ยโดน damage แล้วไม่ค่อยเจ็บมากเท่าไหร่ละสำหรับตอนนี้ เออ ตอนโดน damage ก็ไม่ได้แย่มากนะ คือแบบถึกเอาเรื่องเลยอะ แต่ข้อเสียอย่างเดียวคือตะกี้แบบอีกฝ่ายคือตีเราไม่โดนมันทำให้แบบตัวการ์ดอนเราเนี่ย มันได้ ulti ไม่ทัน อยากจะดูว่าทุกครั้งที่มันเข้า turn เดี๋ยวจะรอดูทุกครั้งที่มันเข้า turn แล้วกันนะ ว่า damage มันจะประมาณไหน รอให้พวกนี้มันยิงให้เสร็จก่อน บึ้งสามหมื่นเก้า สามหมื่นเก้านี่ตะกี้คือ turn ที่สามนะ เดี๋ยวรอดูตอนมัน ulti อีกทีนึง ตอนที่มัน ulti อีกทีนึงละกันว่ามันจะ damage ประมาณไหน รวมทั้ง damage ของ ulti ด้วย แล้วก็รวมทั้ง damage ของระเบิดดินด้วย ขึ้นมาเท่าไหร่วะตะกี้มองไม่ทัน มีใครเห็นปะแต่แรงขึ้นนะ แรงขึ้นเยอะอยู่ เดี๋ยวรอตอนจดรอบแล้วกัน ถ้ามันไม่ตายหมดซะก่อน อีกนานไหม อาจจะเร่ง speed ไปเลย รอใกล้ๆจบ turn เดี๋ยวรอตรงเรชิแรมแล้วกันว่ามันจะตายหรือเปล่า มันมองไม่ทันอะไอ้เหี้ยมันระเบิดไวมากเลยอะแต่ก็ถือว่ายังยังดูเหมือนจะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะ เพราะถ้ามันแรงมากจริงๆอะฮัตซัมตะเกียบมันน่าจะตายไปได้ละ หรือว่าฮัตซัมมันติดหลบหลีก อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เลือดมันลดอยู่อะเออ แต่ภาพแบบไปคนละเรื่องเลย ตอนนี้คือการ์ดอนแบบ the best ไม่ธรรมดาจริงๆ คุ้มและ คุ้มและกับที่แบบซื้อมาในราคา สามสิบสอง ดอลลาร์ ซึ่ง สามสิบสอง ดอลลาร์เนี่ย ถ้าตีเป็นเงินก็ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กว่าๆนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เลือดแทบจะไม่ลดเลยเหลือเชื่อ โอ้โห เลชีแลมแม่งตีกูเข้าแค่ สามหมื่น อ่ะถือว่าไม่ได้แย่สักเท่าไหร่พลังเพิ่มขึ้นมาเป็น สามแสนแปด ก็ขึ้นมาก็เกือบเกือบหมื่นอยู่นะเพราะตอนแรกมันมีอยู่ประมาณ สามแสนหก สำหรับกราดอนนะครับก็ประมาณนี้แต่ถ้าถามว่าลองตีกับทีมอื่นอีกสักทีมหนึ่งได้ไหม จะได้ให้มันแบบดูเห็นภาพหน่อยละกันมีทีมไหนที่แบบพลังใกล้เคียงหรือว่าแบบพลังที่เยอะกว่าเราแล้วดูพอจะมีภาพอยู่บ้างไหม ถ้าจะมีก็อาจจะมีแค่สองทีมก็คือทีมของศิระใช่ไหม ศิระกับทักษิณซึ่งทีมของศิระกับทักษิณเนี่ยพูดตามตรงว่าไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าทีมของทักษิณเนี่ยก็มีนกวายด้วยถ้าจะให้ลองคืออยากจะลองกับนกวายว่ะ อยากลองกับนกวายมากกว่าก็เอาหน่อยเลยละกันถ้าอย่างนั้นอ่ะ ขอเล่นกับนกวายนิดนึงละกัน แต่เอาจริงแถวหลังก็ไม่คิดว่าจะยืนกับนกวายไหวนะผมว่าน่าจะแตก เปิด turn มาไอ้เหี้ยแบบแข่งเดียนซี่กูไปก่อนหนึ่ง step ดูทรงเดียนซี่แบบไม่น่าจะมีชีวิตรอดได้ เพราะถ้าเดียนซี่ไม่ได้ปล่อย skill ใน turn แรกโอกาสที่เดียนซี่จะแตกค่อนข้างสูงเลยเพราะมันจะไม่มีโล่ป้องกันตัวเอง เนี่ยเดียนซี่ไม่มีโล่ป้องกันตัวเองเว้ย เรียบร้อยปิกาจูต่อยติด paralyze ไปสวยนกวายไม่ได้ ulti อ่ะการดอนระเบิดบึ้มไปหนึ่งที ลูเกียปาดแบบตึงๆแต่โอ้โห ulti เดียนซี่ถ้า ulti เดียนซี่แม่งโดนนกวายนะมึงเอ้ยช็อตตะกี้อ่ะรู้เรื่องเลยกูบอกให้ แต่แม่งประเด็นคือไม่โดนนกวายไง ชิบหายแต่ก็ไม่เป็นไรนกวายมันรอบนี้มันยัง ulti ไม่ได้นะมันติดไอ้นี่อยู่ติด paralyze อยู่ ก็ถือว่ายื้อไปได้ turn หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวรอฮัตซัมเก็บแถวหลังไป แต่ฮัตซัมเขาจะต่อยเราก่อนหรือเปล่าเนี่ยน่าจะต่อยลูเกียเรามาก่อนอะ เชี่ยลูเกียตาย โอ้ my god ลูเกียแม่งโดนนกวายสอยตายเลย ปัญหาคือตอนนี้โดนลิงแล้วนกวายคือแม่งแรงมากเว้ย เหมือนเขาปั้นตัวเดียวแบบตึงๆเลยอะ แต่รอบนี้ติดติดมืดโอ้โหขนาดติดติดตาบอดไม่ยังตีโดน What the fuck เชี่ยแม่งมันแบกจริง เรื่องความต่างของพลังเอาจริงๆอ่ะถ้ามองในมุมมองตามปกติถามว่าถ้ามันสู้มันดูสูสีไหมมันก็ดูค่อนข้างสูสีอยู่นะเออแต่เรื่องความต่างของพลังคือแม่งไม่ไหวจริงว่ะนกวายมันเดือดเกินว่ะ พลังมันต่างกันเยอะด้วยแหละใช่ไหมต่างกันแปดแสนอะมึงเอ้ยไม่ใช่แปดแสนละต่างกันประมาณแปดแปดหมื่นอะแปดหมื่นกว่ากว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้ต่างกันแปดหมื่นกว่ากว่าเนี่ยน่าจะเอาเรื่องอยู่น่าจะเอานกวายลงแล้วนกวายมันแปดดาวด้วยไว้มันก็ค่อนข้างเก่ง เก่งอยู่มากๆเลยแหละ ก็แอบเสียดายไปนิดนึงนะที่ดูไม่ค่อยมีภาพสักเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวลองอีกทีมนึงละกันมาลองทีมสีละละกัน พลังเยอะกว่า แต่ว่าทีมนี้ไม่มีนกวายนะเขามีแค่กราดอนเจ็ดดาวแล้วก็ห้าสามสิบสองดาว โหดมากเลยครับพี่เออโหดมากเลยครับ ช่วงนี้ตังค์ไม่พอใช้อัพพลังเลยครับ <laughs> ที่อัพเลเวลด้วย เอ้าทำไมตังค์เราไม่พอใช้อ่ะ ผมนี่แบบทองเหลือเหลือมากๆอ่ะ เหลือจนไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ตรงไหนแล้วอ่ะ คือมันเหลือขนาดนั้นจริงๆเว้ย แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนที่แบบตังค์ไม่เหลือเนี่ยเขาเอาตังค์ไปใช้อะไรกันวะ อันนี้คือไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้แบบจริงๆจังๆเลยอ่ะ ไปต่อยเดียนซี่ไม่แตกกับวะตะกี้ ไม่แตกหรือไม่โดนวะ อ้าวเรียบร้อยมอสซาโกล่าเราแตกไปก่อนหนึ่งตัว ทันเดอร์แม่งก็ถึกจัด ลิซาดอนก็ถึกจัด แต่ดูมีภาพอยู่เพราะการ์ดอนเรากำลังแบกทีม เอาไว้ ในเรื่องของ damage แบบมู และเดียนซี่ก็พยายามเปิดโล่ให้กับทีมเรื่อยๆ อ่ะฮาซัมต่อยเราตายแต่พิกาจู ulti สวนกลับไป สวย โดน ulti มาเข้าเดียนซี่ไหมโอ้โหเดียนซี่แตกว่ะ ถ้าไม่เข้าเดียนซี่น่าจะได้อยู่ อ่ะเรา ulti กลับไปขอให้โดนฮัตซัมดิลูกพี่สวย เออโดนฮัตซัมแม่งยิงแม่นว่ะการ์ดอนเราเดี๋ยวแบก การ์ดอนแปดดาวสมแล้วที่เป็นการ์ดอนแปดดาว มาดิ มึง ulti ไปแล้วมี leftover เหมือนกัน ต่างคนต่างมี leftover แต่ด้วยความที่ว่าเราอันอ่า damage ทีละเก้าหมื่นแล้วตอนนี้ต่อรอบ spam damage ทีละเก้าหมื่นไปเรื่อยๆ ยิ่งอยู่กันหนึ่งหนึ่งยิ่งเก่ง What the fuck <laughs> นี่มันสุดยอดพลังกราดอนจริงๆ เออ ก็ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะ กราดอนแปดดาว ที่ใครๆหลายคนบอกว่าตัวมันเป็น tier D ตัวมันแม่งขี้กาก ถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นตัวมันไม่ขี้กากไม่เก่งหรอก ก็ประมาณนี้แหละกราดอนแปดดาว อย่างแบก แล้วพลังทีมตะกี้เผื่อบางคนมาไม่ทัน พลังทีมตะกี้ห่างกันนะเว้ย ห่างกันเกือบแปดหมื่นเหมือนกัน แต่ถ้าอย่างที่บอกไปถ้าเปรียบเทียบกับนกวายอ่ะ คือนกวายเฮียมันไม่ไหวจริงเว้ยเขาอัดของนกวายเยอะด้วยและแปดดาวด้วยไม่อย่างเก่งเลย อันนี้คือยอมจริง ก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับรีวิวตัวละครกราดอนนะครับผม